เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ฉันแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม นิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สดสวยใส กระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เสด็จแล้ว พญาโศกโศกแวว วิเวกยัง ฟ้าจะมืดดินจะหมน กดระกำ อย่าเหยียบย่ำรำราวหนาวน้ำตา วรพุทธเจ้า เอามโนและศิรธาน โนพระภูมิบาทปุญญดิเรก เอกบรมจักรี พระสยามินทร์พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขเกษม พระประสงค์ใหญ่ จงสฤษ ดัง หวังไว้หฤทัย ดวงใจถวาย
สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะครู นักเรียน โรงเรียนอนุบาลเมืองชุมพรวัดสุบรรณนิมิตร ฝ่ายมัธยมศึกษาตอนต้น
วันนี้ ช่างโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม